สวัสดีครับ ใครอยากไปเที่ยวเกาหลีฟังทางนี้นะครับผมตอนนี้นะครับที่เพจเถ้าแก่น้อยนะครับอ่าครับนะครับผมจัดกิจกรรมนะครับผลิตภัณฑ์เถ้าแก่น้อยก็คือสาหร่ายทอดนะครับอ่าเป็นยังไงนะจัดกิจกรรมไปเที่ยวเกาหลีเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ อร่อยสนุกบุกเกาหลีกันนะฮะเถ้าแก่น้อยพาคุณเที่ยวไกลถึงเกาหลีให้หายคิดถึง เตรียมลากกระเป๋าไปเกาหลีด้วยกันทุกคนกับกิจกรรมเถ้าแก่น้อยพาฟินอินเกาหลี งานนี้เถ้าแก่น้อยแจกหนักจัดเต็มแพ็กเกจทัวร์เกาหลีวงเล็บปูซาน ห้า วัน สาม คืน เดินทางช่วงปลายเดือนมกราคมปีหน้านะครับจำนวน สิบสอง รางวัล รางวัลละ หนึ่ง ที่นั่ง พูดง่ายๆคือถ้าเราได้เราได้ไปคนเดียวนะครับกติการ่วมกิจกรรมซื้อสาหร่ายทอด รสจา จังมายอนนะครับและรสกิมจิตาเถ้าแก่น้อย หรือสาหร่ายทอด double cheese meat และรสชีสเบอร์เกอร์ ตาเถ้าแก่น้อยจำนวนสองซองขึ้นไปต่อใบเสร็จ เฉพาะที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา ถ่ายรูปใบเสร็จที่เห็นรายละเอียดชัดเจน เขียนชื่อนามสกุลลงบนในใบเสร็จ นำมาโพสต์ใต้ภาพกิจกรรมนี้พร้อมบอกเหตุผลว่าอยากไปกิน ไปเที่ยวให้หายคิดถึงเกาหลี กับเถ้าแก่น้อยเพราะอะไรนะครับคอมเมนต์ไหนเด็ดโดนใจกรรมการที่สุด สิบสอง ท่านจะได้รับรางวัลสุดพิเศษแพ็กเกจทัวร์เกาหลีรางวัลละหนึ่งที่นั่งนะครับอันนี้ไม่เน้นปริมาณนะฮะเราเน้นคุณภาพนะฮะถ้าถ้าถ้าที่อ่านดูนะก็คือต้องคอมเมนต์ถูกใจด้วยนะครับให้เหตุผลที่ดีนะครับกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่สิบตุลาถึงเดือนหน้าคือเก้าพฤศจิกายนนะครับประกาศรายชื่อวันที่สิบพฤศจิกายนนะครับหนึ่งคนสามารถร่วมได้มากกว่าหนึ่งใบเสร็จหนึ่งใบเสร็จต้องไม่ซ้ำกันจำกัดสิทธิ์หนึ่งคนต่อหนึ่งรางวัลประกาศผู้โชคดีตัวจริงสิบสองท่านและตัวสำรองอีกห้าท่านวันที่สิบพฤศจิกาผู้โชคดีตัวจริงและตัวสำรองต้องยืนยัน การรับรางวัลผ่านทาง inbox ภายในวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกาก่อนเวลา สิบแปดนาฬิกาเท่านั้น หลังจากได้รับการยืนยันสิทธิ์แล้วทางบริษัทจะดำเนินการยื่นเอกสารของผู้โชคดีตัวจริงและตัวสำรองเพื่อลงทะเบียนระบบอนุมัติการเดินทางอิเล็กทรอนิกส์เกาหลี อี เค อี ที เอ หนึ่งครั้ง หากผลการลงทะเบียนของผู้โชคดีตัวจริงท่านใดไม่ผ่านการลงทะเบียนทางบริษัทจะดำเนินการยื่นเอกสารตัวจริงที่ไม่ผ่านนะครับขอวีซ่า เข้าเกาหลีอีกหนึ่งครั้งนะครับส่วนผู้โชคดีตัวสำรองที่ไม่ผ่านเลยนะครับก็จะถูกตัดสิทธิ์เลยนะครับก็คือถ้าเราเป็นเป็นเป็นผู้โชคดีล็อตแรกอ่ะ ไม่ใช่ตัวสำรองอ่ะ ยื่นปุ๊บไม่ผ่านเรายังมีได้อีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเป็นตัวสำรองยื่นไม่ผ่านปุ๊บคือจบนะครับกรณีที่ตัวจริงท่านใหญ่นะครับยื่นเอกสารแล้ววีซ่าไม่ผ่านนะครับทาง แบรนด์ขอสงวนสิทธิ์ให้ผู้โชคดีสำรองนะที่ยื่นผ่านนะครับผมนะฮะ โดยนะครับบริษัทเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้นะครับการยื่นเอกสารพวกวีซ่าอะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นในกรณีที่สมมุติเรายื่นผ่านแล้วเราไปถึงตม.เกาหลีนะครับผมถูกปฏิเสธเข้าเมืองด้วยเหตุผลใดๆก็ตามด้วยแบบตม.เห็นหน้าเราอีนี่แบบ มาแบบโดดแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไอ้หน้าหน้าอย่างเงี้ยไม่ได้มาเที่ยวแน่ๆมันต้องไปทำงานแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยต้องไปแบบรับจ้างโดดโดดทัวร์แน่เลยอ่ะเขาไม่ให้เข้าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถือว่าเป็นอยู่นอกเหนืออำนาจที่ทางเถ้าแก่น้อยจะรับผิดชอบนะครับถึงเรามาในนามบริษัทแต่ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าคนนี้เข้าไม่ได้แล้วก็คือเราเข้าไม่ได้นะฮะเราตกกลับนะครับ ทางบริษัทเถ้าแก่น้อยก็ไม่สามารถที่จะพาเราไปเที่ยวได้แล้วก็จะไม่คืนเงินแล้วก็ไม่คืนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายอะไรที่ที่ตามมานะครับผม สงวนสิทธิ์ในการโอนสิทธิ์ผู้รับรางวัลนะครับ พูดง่ายๆคือเราส่งชื่อใครไปเราก็ต้องไปนะครับไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นคนอื่นได้ ขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเป็นเงินสดนะครับเงื่อนไขไปตามที่บริษัทกำหนดนะครับคำตัดสินของกรรมการถือเป็นที่สิ้นสุดนะครับก็ใครอยากไปเที่ยวเกาหลีนะครับก็ไปซื้อมานะครับลดลดลดที่กำหนดเท่านั้นนะสองซองที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ด้วยนะแล้วก็คอมเมนต์นะครับที่เหลือก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์นะครับใครอยากไปเกาหลีก็ไป ลองดูนะครับ ทัวร์ได้เที่ยวนะครับพาไปเกาหลีนะครับไปกินอาหารเกาหลีนะครับก็ ขอบคุณทางเถ้าแก่น้อยที่เคยจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับตอนนั้น เอ่อเห็นบอกว่าแบบถ้าเกิดว่าแบล็คพิงค์อะไรอย่างเงี้ยจะพาไปเกาหลีนี่คือทำตามสัญญานะพูดคำไหนคำนั้นนะครับจัดกิจกรรมพาไปเที่ยวด้วยเลยนะครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ